วันนี้ก็เริ่มแล้วนะครับสำหรับงานยกฐานองค์พ่อขุนผาเมืองขึ้น ความสูงที่จะยกขึ้นนะครับก็คือสูงหนึ่งร้อยยี่สิบเซนนะครับจาก backdrop ด้านหลังแล้วก็มี backdrop อีกเมตรยี่สิบเซนนะครับรวมเป็นสองเมตรสี่สิบ จากฐานด้านหลังนะครับส่วนด้านหน้านี่น่าจะทุบทิ้งแล้วก็จะทำเป็น ฐานศิลาแลงทั้งหมดครับน่าจะใช้ประมาณศิลาแลงอีกประมาณสองร้อยก้อนนะครับ จะทำให้ล้อกับด้านหลังให้เป็นลักษณะกึ่งๆเมืองเก่านะครับก็รอชมกันนะครับแล้วก็อนุโมทนากับทุกๆแรงบุญที่ร่วมกันมานะครับ ใครเห็นโพสต์หรือว่าไม่ได้เห็นโพสต์บ้างก็ต้องขออภัยนะครับบางที ลืมแจ้งลืมบอกบุญก็ร่วมได้ตลอดนะครับกว่าจะเสร็จก็คงจนกว่าจะ ตั้งองค์พระพุทธมหาธรรมราชาเสร็จนะครับ ส่วนองค์พระพุทธมหาธรรมราชาก็จะมาตั้งก่อนเสร็จก่อนเข้าพรรษาแน่นอนนะครับแล้วก็จะตั้งให้ปิดทองกันก่อนล่วงหน้าประมาณวันสองวันนะครับแล้วก็จึงได้ทำพิธีสมโภชขึ้น สู่ฐานพระส่วนด้านบนนะครับ